มาติดตามช่วง Investment Update โดยตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยกันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกของการซื้อขายทั้ง DR และ DRx ตัวใหม่นะครับ รวมทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันเพื่อเพิ่มทางเลือกในการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ให้กับคุณผู้ชมแบบง่ายๆนะครับ ซื้อขายกันในตลาดหุ้นไทยได้เลย น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณพงษ์ชวิตรัตนมโนชัยนะครับ Head of Capital Market Innovation ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ อยู่ในสายคุยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอยคุณแพน
ค่ะ คุณพงษ์ชวิตคะมาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะคะ ให้ความสนใจในตัว DR แล้วก็ DRx นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขามีจุดเด่นอย่างไรและนักลงทุนเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปซื้อขายแล้วก็ลงทุนได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อครับผม จริงๆเนี่ย DR เนี่ยกับ DRx เนี่ยอยากให้มองเหมือนการซื้อหุ้นตัวหนึ่งเลยนะครับผม
ครับ
ในเบื้องหลังเนี่ยทุกครั้งที่นักลงทุนมีการซื้อ DR เนี่ยหลังบ้านของทาง KTB เนี่ยก็จะมีการไปซื้อหุ้นต่างประเทศเนี่ยมาเก็บไว้นะครับแล้วก็มาผ่านกระบวนการของศูนย์รับฝากเอามา list เป็น DR ให้นักลงทุนได้ซื้อกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆข้อดีของ DR เนี่ยคือการได้เป็นเจ้าของหลักทรัพย์ต่างประเทศในรูปของเงินบาทนะครับซื้อขายได้ด้วยเงินบาทแล้วก็เทรดอยู่บนกระดานตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแหละครับผ่านสตรีมมิ่งปกติเลยนะฮะแล้วก็ไม่มี
ครับ
Capital Gain Tax เวลาได้ปันผลก็ยังได้รับด้วยนะครับแล้วก็ทางธนาคารเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลสภาพคล่องให้ตัว DR เนี่ยวิ่งไปสอดคล้องกับตัวหุ้นแม่ด้วยนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ของรอบนี้ครับที่เราเอามาออกเนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับทาง AI เนอะ ก็ตอนนี้มันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงเลยแล้วธนาคารก็อยากจะให้ตัวนี้เป็นเพิ่มการช่องทางลงทุนสำหรับนักลงทุนที่สนใจในพวก Tech Company พวกนี้นะครับก็โดยกลางวันเนี่ยเราจะมีตัว DR ที่ออกชื่อใบดู80อันนี้ก็เทรดบนกระดานธรรมดาเลยนะครับมีบัญชีหุ้นอยู่แล้วเนี่ยสามารถซื้อขายได้เลย นะครับแล้วก็ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่1หน่วยนะครับทีนี้ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย 2 ทุ่มถึงตี 4เนี่ยเราก็เทรดบนกระดาน DRx Platform นะครับก็เทรดผ่านสตรีมมิ่งเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีตัวหุ้นที่เป็นที่รู้จักอย่าง Microsoft Google แล้วก็
อืม
Nvidia นะครับ Nvidia ก็เป็นผู้ผลิต GPU ที่ไว้ใช้ train พวก AI พวกนี้
ครับ
นะครับ ครับ
รอบนี้เราเลือกหุ้นธีม AI หมดเลยนะครับธีมนี้น่าสนใจในอนาคตยังไงบ้างคุณพงษ์ชวิต
ครับผมเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับก็จริงๆเนี่ยถ้าจะมองตอนนี้นะครับถ้าเราดูตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยตัว ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะติดลบประมาณสัก 7-8% เนอะแต่ถ้าสมมุติเราไปเอาเงินก้อนเดียวกันเนี่ยไปลงทุนในตลาดต่างประเทศอย่าง
ครับ
NASDAQ เนี่ยตอนนี้มันขึ้นมา 33% นะครับซึ่งตัวที่
อืม
drive ตัวนี้ขึ้นมาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นพวกหุ้นที่มีเทคโนโลยี AI อย่างเช่น Google Microsoft แล้วก็ Nvidia นะครับก็ขึ้นมาเยอะมากเลย Nvidia รู้สึกจะขึ้นมาเกือบ2เท่าแล้วตอนนี้
ครับ
นะครับเรามองว่าตอนนี้ตัว อย่างไอตัว AI เนี่ยมันตอนนี้มันเป็นการทำให้เปลี่ยนจากยุคที่ถ้าเปรียบเทียบนะฮะเหมือนยุคที่เราเปลี่ยนจากการใช้ดาบเป็นปืนนะครับมันเป็นการ uplift productivity ของ คนส่วนใหญ่เพิ่ม มากขึ้นนะครับเข้ามาทำให้ชีวิตคนง่ายขึ้นนะครับจาก coding เมื่อก่อนเนี่ย โปรแกรมเมอร์เนี่ยต้องฝึกกันเป็นเวลานานเดี๋ยวนี้ใช้เวลาไม่เยอะในการที่จะคุณจะเรียน coding นะครับ อันเนี้ยก็พวกหุ้นที่จะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ครับเขาก็จะมา provide AI เนี่ย as a service ละจากเดิมที่ platform as a service นะตอนนี้ก็เป็น AI as a service ครับก็ตรงนี้มันก็เป็นการเพิ่ม
ครับ
S curve ให้ของบริษัทเขาด้วย
ค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยในกรณีของนักลงทุนเองค่ะ ถ้าหากว่าสนใจเนี่ยนะคะในลักษณะของ DR แล้วก็ DRx เหมือนหุ้นตัวหนึ่งการซื้อขายล่ะคะ สามารถที่จะทำได้เหมือนหุ้นตัวหนึ่งเลยหรือเปล่าคะ ช่วยแนะนำทีค่ะ
ครับก็อันนี้สามารถซื้อเหมือนซื้อขายเหมือนหุ้นตัวหนึ่งได้เลยครับก็ถ้าสมมติเป็นกระดาน
ค่ะ
DR เนี่ยเราก็ถ้ามีบัญชีหุ้นอยู่แล้วครับก็สามารถกดเข้าไปซื้อได้เลยนะฮะก็ตอนนี้จะมีไบดูนะครับแล้วก็มีบาบา80
ครับ
เสี่ยวมี่80ซึ่งทางธนาคารก็มี list ออกมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
มีบัญชีหุ้นอยู่แล้วซื้อได้เลยแล้วก็ซื้อขายขั้นต่ำเนี่ย1หน่วย
ครับ
นะฮะ ถ้าเป็นกระดาน DRx เนี่ยเราตอนนี้จะเริ่มเทรดความจริงมันมี2 time zone นะแต่ว่าตัวที่เราเอามาเนี่ยก็จะเป็นตามเทรดตามตลาดแม่ก็คือตลาดอเมริกาเริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงตี 4เลยนะครับก็จะมี Microsoft Google Nvidia ถ้าสมมติมีบัญชีหุ้นอยู่แล้วก็ไปกดในสตรีมมิ่งขอ
อืม
เปิดบัญชีเพิ่มเติมได้
ครับ
นะครับ
เท่าที่ผมกดดูไปตู้80นี่เรื่องสภาพคล่องก็ไม่ต้องห่วงด้วยเช่นกันนักลงทุนก็มั่นใจได้ว่ามีสภาพคล่องให้ซื้อขายแน่นอนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมครับ
แล้วก็ไอเดียของการเอามาออก DR ครับเราต้องการทำให้มันนักลงทุนสามารถเข้าถึงได้ง่ายเพราะฉะนั้นราคา DR แต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่ถึง10 บาทนะครับอย่าง
ครับ
Microsoft เนี่ยก็จะเทรดอยู่ประมาณ 5-6 บาทนะครับไปดูก็จะประมาณ 5-6 บาทเหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมีเงินเยอะก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของหลักทรัพย์ต่างประเทศได้ละผ่าน DR
อืม ครับแล้วราคามันจะ track กับหุ้นที่เราอ้างอิงแบบเต็มที่เลยไหมครับ100%เลยหรือเปล่าหรือว่าใกล้เคียงแค่ไหนยังไง
ก็ความจริงราคาเนี่ยมันจะ track กับหุ้น underlying เนี่ย real time เลยนะครับก็
ครับ
ค่ะ
จะใกล้เคียงมากแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี supply demand ในประเทศนะครับซึ่งอาจจะทำให้
อ๋อ
off ไปบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็จะดูอยู่ให้มันอยู่ในกรอบนะครับผม
อาๆครับ
ค่ะเวลาลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยนะคะนักลงทุนจะนึกถึงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้มันจะมีอิทธิพลหรือว่ามีผลต่อการลงทุนใน DR แล้วก็ DRx ด้วยไหมคะ
มีครับผมก็จริงๆหลักการเวลาที่จะดูนะครับก็คือ
ค่ะ
หลักการเนี่ยมันจะราคาของ DR เนี่ยมันประกอบด้วย2ส่วนก็จะมีราคาของ ตัวแม่อ้างอิงนะครับแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยน แล้วก็ตามด้วย ratio คือตัวอย่างยกตัวอย่างใน Microsoft เนี่ย1หุ้นของ Microsoft เนี่ยจะเท่ากับ 2,000 DR นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือราคาหุ้นแม่แล้วก็คูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็หารด้วยจำนวน
ครับ
ratio นะครับซึ่งอันนี้ทางกรุงไทยก็มีทำให้มันง่ายนะครับผมสามารถที่จะ
อืมๆ
Google Search พิมพ์ว่า KTB DR นะครับแล้วเราก็จะมีตารางเปรียบเทียบราคาให้เลยว่าตอนนี้ถ้าสมมติอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ประมาณเท่านี้ราคาหุ้นแม่อยู่ประมาณเท่านี้ราคา DR จะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะครับนักลงทุนสามารถเข้าไปดูได้เลย
อ๋อ อาๆอัตราแลกเปลี่ยนนี้เราคำนวณแบบ real time ได้ไหมครับหรือว่าเป็นวันต่อวัน อย่างเงี้ย
real time ด้วย real time ด้วยครับ
โอ้โอ้ดีจังเลยโอเคได้เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็ลองศึกษาดูแล้วก็ทางกรุงไทยเองก็มีเว็บไซต์ให้ข้อมูลนะครับอย่างที่คุณพงษ์ชวิตได้บอกไปแล้วนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับมาให้ความรู้กันนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นวันแรกของการเปิดซื้อขายทั้ง DR และ DRx ตัวใหม่รวมกันทั้งหมดนะครับ 4 ตัวด้วยกันก็คือเป็น DR 1 ตัวคือไปตู้ 80 นะครับ BIDU 80 นะครับ อ้างอิงหุ้นไปตู้ของจีนนะครับ อีก 3 ตัวเป็น DRX นะครับ Microsoft Google Nvidia นะครับ ชื่อย่อตามที่ผมได้เรียนคุณผู้ชมไปตั้งแต่ช่วงเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ลองศึกษาดูลองหาจังหวะดูนะครับ บางตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรงมากอย่าง NVIDIA เนี่ยผมไปดูล่าสุดตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันขึ้นมาเกือบ 200%นะครับ บางคนอาจจะมองว่าแพงไปก็ไปดูตัวอื่น
ค่ะ
Google กับ Microsoft ยังขึ้นน้อยกว่านะครับ อันนี้เป็นโอกาสที่น่าสนใจให้เราได้ลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นทางเลือกการลงทุนที่นำมาฝากกันนะคะอย่างที่ฝากกันไว้แล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ www.setinvestnow.com/drx นะคะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้ค่ะพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ